สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันพุธที่ 15 มีนาคม 2566 นะครับ คลิปนี้มาเน้นเรื่องของความคืบหน้านะครับ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ปี 65 การยืนยันตัวตนสำเร็จไปถึงไหนแล้วนะครับ การยื่นอุทธรณ์ มียื่นอุทธรณ์ไปกี่ท่านนะครับ รวมถึงคำแนะนำจากกระทรวงการคลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยืนยันตัวตน กลุ่มอุทธรณ์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่ผมกำลังตามเรื่องมาตั้งแต่ต้นก็คือ ผู้ที่ไม่มีบัญชีธนาคาร พอไม่มีบัญชีธนาคารก็ไม่สามารถที่จะไปผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้ นะครับ ซึ่งแน่นอนก็หมายถึงบุคคลทั่วไปที่ไม่เคยมีบัญชีธนาคารและ กลุ่มเปราะบางนะครับ ผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการผู้สูงอายุ ล่าสุดกระทรวงการคลังมีความเคลื่อนไหวอาจจะยังไม่ชัดเจนทั้งหมดนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้เอ่ยถึงเรื่องของบัญชีเงินฝากพื้นฐาน แล้วก็ ผมก็ได้พูดไปแล้วว่า ทางกระทรวงการคลังเนี่ยเพิ่งจะมีแนวทางออกมา เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลาให้กับ การประสานงานนะครับ ระหว่างกระทรวงการคลังกับธนาคารพาณิชย์ของไทย รวมถึงธกส.ออมสิน แล้วก็ธนาคารพาณิชย์ของไทย อื่นๆอีก 14 แห่งเนี่ยนะครับ ให้เขาได้รับข้อมูล จากทางฝั่งของกระทรวงการคลังเสียก่อนนะครับ อาจจะใช้ระยะเวลาสักสัปดาห์ 2 สัปดาห์กว่าทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางวันนี้ทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการทำแผนภาพนะครับ เกี่ยวกับบัญชีพื้นฐานด้วยว่าดีอย่างไรนะครับ แล้วก็รวมถึงกลุ่มเปราะบางก็กำลังหาทางออกอยู่ เดี๋ยวจะไปดูรายละเอียดทั้งหมดกัน แล้ววันนี้เรื่องของการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นั้น ก็มีปัญหามากพอสมควร เดี๋ยวจะมาสรุปแล้วก็ เน้นย้ำบางประเด็นให้ หลังจากที่ผมได้โทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าหน้าที่มานะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ เมื่อวานนี้อังคารที่ 14 มีนาคม 65 66 นะครับ ประธานโทษ ทางที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็มีการประชุมกันแล้วก็แถลงข่าวค่อนข้างจะค่ำสักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณ 5-6 โมงเย็น ผมก็เลยยังไม่ได้เอ่ยถึง มีประเด็นที่สำคัญอยู่ เรื่องหนึ่งครับที่ผมจะต้องแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบ ในช่วงก่อนหน้านั้นคือครม.ช่วง ปลายกุมภาใช่ไหมปลายกุมภาต้นมีนาเนี่ยนะครับ มีการเคาะอนุมัติค่าป่วยการนะครับ หรือว่าค่าแรงนั่นแหละของ กลุ่มพี่น้องอสม.อสส.ทั่วประเทศนะครับ เพิ่มเติมจากเดือนละ 1,000 เป็นเดือนละ 2,000 แล้วก็จะเริ่มในปีงบประมาณ 2567 นะครับ ก็คือเริ่ม 1 ตุลาคม 66 ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวเขาก็ทำเอกสารตั้งเบิกไปของงบประมาณ นะครับ แต่เมื่อวานนี้ครม.เมื่อวานมีการเคาะแล้วก็พิจารณานะครับในเรื่องของการปรับเพิ่มค่าตอบแทนของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ในตำแหน่งของกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงครับสมาชิกและผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือองค์การบริหารส่วนตำบล นะ แต่ว่าในส่วนของค่าตอบแทนของสมาชิกและผู้บริหารอบต.เทศบาลเนี่ย ก็จะต้องไปดูเรื่องของรายได้ด้วยนะครับเขาจะแบ่งเป็น6 step นะครับเป็น6ช่วงของรายได้คือสมมุติว่าอบต.นี้นะครับอบต.กไก่เก็บรายได้นะครับรายได้จากภาษีโรงเรือนอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับ เก็บได้มีรายได้เกิดขึ้นในเขตอบต.เนี่ยนะครับ10 ล้านบาทสมมุตินะครับ ก็จะเป็นเรทอัตราค่าตำแหน่งนะครับอยู่ในอัตรานี้ถ้ามากกว่านี้ก็เพิ่มขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวเลขเนี่ยผมยังไม่เห็นแต่ว่าแจ้งให้ทราบคร่าวๆก่อน นะครับแต่ทั้งหมดนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการนะครับยังไม่ได้มีการประกาศแล้วก็ปรับทันทีทันใดนะแต่ว่าครม.ก็เห็นชอบแล้ว รวมถึงเพิ่มอัตราค่าตอบแทนในส่วนของตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับโอ้โหหลังจากนี้เป็นต้นไปการเลือกตั้ง ระดับหมู่บ้านขึ้นไปจนถึงระดับตำบลเนี่ยโอ้โหน่าจะดุเดือดไม่แพ้การเมืองระดับชาติเลยทีเดียวอ่ะก็แจ้งให้ทราบสำหรับมติครม.คร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะครับ จริงๆมันมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของกองสลากเนาะที่จะ เรียกว่าออกสลาก L6 นะครับก็คือลอตเตอรี่6หลักกับ N3 ก็คือเลข3หลักนะครับเรียกว่ามีทั้งเต็งทั้งโต๊ดทั้งสลับนะ2ตัว3ตัวอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ครม.เห็นชอบแล้วก็หลังจากนี้ไปก็เป็นหน้าที่ของกองสลากที่จะไปนำที่จะนำไปศึกษารายละเอียดนะครับผลดีผลเสียแล้วก็จะประกาศใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ตามที่ทางฝั่งกองสลากคือให้ข้อมูลกับสื่อก่อนนั้นก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสัก อย่างช้าไม่เกิน6เดือนนะผมเผื่อไปเลยอย่างช้าไม่เกิน6เดือนหลังจากครม.เห็นชอบเมื่อวานนะครับเกี่ยวกับ สลาก6หลักกับสลาก3หลักนะผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ อ่ะทีนี้ไปดูเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับท่านผู้ชมนะ ผมขออนุญาตพูดประเด็นที่เกี่ยวกับความคืบหน้าล่าสุดจากโฆษกกระทรวงการคลังก่อนเลยนะครับ มีการลงประกาศข่าวเอาไว้เมื่อประมาณสัก 16 นาฬิกาของวันนี้นะครับ 15 มีนาคม ข้อมูลเวลา 13 นาฬิกานะครับโดยโฆษก ของกระทรวงการคลังมีการเปิดเผยว่าจำนวนของผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วเนี่ยมีทั้งสิ้น 8,948,121 รายนะครับ ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านแล้วก็ยื่นอุทธรณ์นะครับเพื่อให้ กระทรวงการคลังกรุงไทยเขาคัดกรองใหม่เนี่ยนะครับ มีทั้งสิ้น 1,014,730 รายนะครับขึ้นมาหลักล้านแล้วจากคนที่ไม่ผ่านทั้งหมด 5 ล้านกว่ารายนะครับ ท่านที่ไม่ผ่านก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับผ่านเว็บไซต์ด้วยตนเองนะเข้าไปกดตรวจสอบสิทธิ์ขึ้นว่าไม่ผ่านแล้วก็เลื่อนลงไปนิดนึงมันจะมีเมนูคำว่าผลการตรวจสอบ คุณสมบัติท่านก็กดไปตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันก็จะขึ้นหน่วยงานที่เราจะต้องไปติดต่อขึ้นไปอะไรเราก็กรอกข้อมูลแล้วก็ยืนยันการอุทธรณ์แล้วก็ไปติดต่อหน่วยงานตามนั้นนะครับหากสงสัยเรื่องอะไร นะครับไปติดต่อหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นที่ดินสรรพากรอะไรแล้วเราคุยไม่รู้เรื่องนะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยติดต่อสำนักงานคลังจังหวัดนะครับสำนักงานคลังจังหวัดหรือกรุงเทพก็ ติดต่อที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับเบอร์โทรอยู่ที่หน้าเว็บส่วนกลางนะครับส่วนสำนักงานคลังจังหวัดแต่ละจังหวัดก็สามารถค้นหาใน Google ได้นะครับให้ทางสำนักงานคลังจังหวัดเนี่ยช่วยประสานช่วยแนะนำว่าหลังจากเรายื่นอุทธรณ์ในเว็บแล้วเนี่ยเราจะต้องดำเนินการอย่างไรและไปพูดคุยกับหน่วยงานที่ตัดสิทธิ์เราเนี่ยยังไงนะครับเพื่อเป็นการ อัปเดตข้อมูลนะหลังจากที่ท่านดำเนินการแก้ไขอัปเดตข้อมูลกับหน่วยงานที่ตัดสิทธิ์ท่านแล้วที่เหลือก็รออย่างเดียวครับไม่ต้องไปยื่นเอกสารที่ไหนเนาะรอประกาศผล 20 มิถุนายน 66 นะครับ ทีนี้ในส่วนของการประกาศผลนะครับหลังจากที่ท่านผ่านเนาะท่านก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุนะครับในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่1เนี่ยก็มีความโกลาหลเกิดขึ้นมากมายล่าสุดทางกระทรวงการคลังเองนะครับก็ประสานไปยังธนาคารของรัฐทั้ง3แห่งที่รับยืนยันตัวตนไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยออมสินธกส.ให้ดำเนินการเปิดยืนยันตัวตนในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับซึ่ง สาขาทั่วไปเนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึงบ่าย 4 โมงเย็นนะครับส่วนสาขาในห้างสรรพสินค้าก็จะเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าไปถึง 16 นาฬิกาก็คือบ่าย 4 โมงเย็นนะครับ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบสำหรับ การยืนยันตัวตนนะครับซึ่งช่วงเวลาของการยืนยันตัวตน วันเสาร์เนี่ยนะครับก็จะเริ่มในช่วงวันเสาร์ที่ 11 นะครับถึง 31 มีนาคม 2566 เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้อง ประชาชนที่ผ่านเกณฑ์นะครับคุณพี่เอื้อนสวัสดีนะครับ ทีนี้ไปดูเรื่องของการเปิดบัญชีพร้อมเพย์บ้างนะครับท่านผู้ชมหลายท่าน ยังไม่มีบัญชีธนาคารและยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์เพราะฉะนั้น ผมจึง ขออนุญาตนะครับนำข้อมูลจากกระทรวงการคลังเอาเรื่องของบัญชี พื้นฐานก่อนนะครับเอาเรื่องของบัญชีพื้นฐานก่อน ท่านผู้ชมสามารถดูข้อมูลต้นข่าวได้นะครับแหล่งข่าวของกระทรวงการคลังรายละเอียดทั้งหมดเลยที่ผมอ่านสรุปให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยท่านผู้ชมสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์แรกนะครับจากเพจ Facebook กระทรวงการคลังที่ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ ดูเรื่องของบัญชีพร้อมเพย์ก่อนนะครับ ทางกระทรวงการคลังนะครับได้มีการแจ้งว่าสำหรับประเด็นปัญหาผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารนะครับท่านจะต้องดำเนินการเปิดบัญชีและผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนกระทรวงการคลังก็ได้ประชาสัมพันธ์นะครับที่ผมขีดเส้นใต้สีแดงเอาไว้นะกระทรวงการคลัง ได้ประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือกับธนาคารพาณิชย์ทั้ง14แห่ง รวมถึงธนาคารออมสินและธกส.ด้วยท่านจะสังเกตเห็นว่าไม่มีการเอ่ยถึงกรุงไทยนะครับ ต่อนะครับให้ผู้ผ่านเกณฑ์สามารถเปิดบัญชีพื้นฐานซึ่งเป็นบัญชีเงินฝากที่ไม่กำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชี โดยประเภทบัญชีดังกล่าวเป็นการให้บริการเฉพาะผู้มีรายได้น้อยที่ลงทะเบียนภายใต้โครงการสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปนะครับซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่จะต้องการเปิดบัญชีเพื่อรับสิทธิสวัสดิการโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทีนี้ให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับเนี่ยไอ้ที่ผมขีด เส้นใต้ตรงเนี้ย3บรรทัดตรงเนี้ยนะครับกระทรวงการคลังได้ประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือกับธนาคารพาณิชย์ทั้ง 14 แห่งรวมทั้งธนาคารออมสินและธกส.ดำเนินการเปิดบัญชีพร้อมเพย์ให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์สวัสดิการและอายุ 65 ปีขึ้นไป ความหมายก็คือว่า คือกระทรวงการคลังก็เพิ่งมีแนวทางออกมาเมื่อวันจันทร์วันจันทร์หรือวันอังคารนะครับเมื่อวานหรือวันซืนนี่เอง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็อาจจะต้องให้มันผ่านสัปดาห์นี้ไปก่อนหรือถ้าท่านผู้ชมไปที่ธนาคารพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพกสิกรทหารไทย อะไรก็ตามธนาคารอิสลามในประเทศไทยธอส.อะไรพวกเนี้ย ไปท่านผู้ชมก็ลองแวะไปถามดูว่าสามารถที่จะเปิดบัญชีพื้นฐานได้หรือเปล่า แน่นอนครับคำว่าบัญชีพื้นฐานเนี่ย ยังไม่ได้หมายถึงกลุ่มเปราะบางนะครับยังหมายถึงคนที่กำลังวังชาดียังสามารถเดินทางได้ นะยังสามารถเดินทางด้วยตนเองได้จะไม่มีการมอบอำนาจในการเปิดบัญชีธนาคารเด็ดขาด โอเคไหมครับตัดปัญหานี้ไปก่อนเรื่องการมอบอำนาจเปิดบัญชีเนี่ยตัดทิ้งไปเลย แต่มอบอำนาจยืนยันตัวตนทำได้ แต่การมอบอำนาจเพื่อไปเปิดบัญชีเนี่ยมันยังทำไม่ได้และถ้าท่านยังสามารถเดินทางไปที่ธนาคารได้นะครับไม่ว่าจะเป็นธกส.ออมสินหรือธนาคารพาณิชย์ทั้ง14แห่ง ก็ให้มันผ่านสัปดาห์นี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ลองไปสอบถามดูว่าจะดำเนินการเปิดบัญชีพื้นฐานโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยตามเนี้ยนะครับเอาข่าวจากกระทรวงการคลังให้เขาดูก็ได้ นะครับแต่ว่าผมแนะนำให้มันผ่านสัปดาห์นี้ไปสักนิดหนึ่งเพราะว่ากระทรวงการคลังใช้คำว่า กระทรวงการคลังได้ประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือเห็นไหมครับ คำว่าประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องทำใจเผื่อด้วยว่าบางธนาคารก็อาจจะรับทำให้บางธนาคารก็อาจจะไม่รับ ให้เข้าใจตามนี้นะครับนี่คือเรื่องของ บัญชีพื้นฐานสำหรับบุคคล ที่ผ่านเกณฑ์สวัสดิการแห่งรัฐและอายุ 65 ปีขึ้นไป ทีนี้ตามภาพนะครับ เขาบอกว่าบัญชีพื้นฐานเนี่ยมันดีอย่างไรอันนี้ขอขอบคุณข้อมูลภาพนี้จากกระทรวงการคลังด้วยผมขยายท่านผู้ชมดู นะดียังไงเดี๋ยวมาดูนะครับ นี่เขาบอกว่าบัญชีเงินฝากพื้นฐานบัญชีเพื่อคนไทย ใช้เพื่อรับเงินสวัสดิการต่างๆจากภาครัฐโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าถึงบริการทางการเงินต่างๆได้สะดวกขึ้นนะครับ มันดียังไงเขาบอกว่าฟรีค่าแรกเข้าและค่ารายปีบัตร ATM บัตรเดบิต ค่าแรกเข้านะครับฟรี แล้วก็2ครับฟรีค่ารักษาบัญชีแล้วก็3ครับไม่กำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชีนั่นหมายความว่าไงครับเปิด5บาท10บาทก็ได้ถูกไหม ด้านล่างครับใครมีสิทธิ์เปิดบัญชีพื้นฐานบ้างนะครับใครมีสิทธิ์เปิดบัญชีพื้นฐานบ้าง1ครับ คนไทยอายุตั้งแต่65ปีขึ้นไปครับ หรือ2ครับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐครับสามารถไปขอ เปิดบัญชีเงินฝากแบบพื้นฐานได้นะครับ โอเคไหมครับ นี่แล้วก็ด้านล่างนะครับตัวหนังสือด้านล่างเขาบอกว่าเปิดบัญชีได้แล้ววันนี้ที่ธนาคารที่ร่วมโครงการผู้มีสิทธิ์รับสวัสดิการแห่งรัฐโปรดนำบัตรประจำตัวประชาชน มาแสดงประกอบการเปิดบัญชี เห็นไหมครับ เพราะนั้น ออมสินธกส.นะครับออมสินธกส.แล้วก็ธนาคารของรัฐอีก14แห่งให้ท่านผู้ชมรอสักระยะหนึ่งนะครับให้เขาได้รับข้อมูลจากกระทรวงการคลังครบถ้วนก่อนผมคิดว่าน่าจะเริ่มเปิดได้นะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของผู้ พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุกันบ้างนะครับก็คือตามนี้เลยนะครับนี่เป็นข้อความที่ผม ตัดมาจากของข่าวกระทรวงการคลังนะครับ สำหรับผู้ผ่านเกณฑ์ที่เป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางได้นะครับรวมถึงบุคคลล้มละลายที่ยังไม่สามารถเปิดบัญชีนะครับและหรือไม่สามารถผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างหารือแนวทางกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและจะประกาศให้ประชาชนทราบแนวทางในการดำเนินการโดยเร็วที่สุดเพราะฉะนั้นกลุ่มเปราะบางนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางได้รวมถึงบุคคลล้มละลาย แล้วยังไม่มีบัญชีรวมถึงยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ยังไม่ต้องทำอะไรครับ ถ้าท่านผ่านท่านมีหน้าที่ไปยืนยันตัวตนให้สำเร็จนะครับแล้วก็เรื่องของแนวทาง บัญชีพร้อมเพย์นั้นก็ให้กระทรวงการคลังหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและจะประกาศแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งผมสรุปให้ตรงนี้เรื่องของบัญชีพร้อมเพย์มี2กลุ่ม กลุ่มแรกคือประชาชนทั่วไปที่ผ่านสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ นะครับที่สามารถเดินทางได้มีกำลังวังชาดี สามารถไปติดต่อธนาคารธกส.ออมสินหรือธนาคารพาณิชย์ ในประเทศไทยทั้ง14แห่งนะครับเพื่อสอบถามในการเปิดบัญชีพื้นฐานได้ด้วยตนเองนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงไปก็พอ 2. กลุ่มเปราะบาง ก็คือผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่ไม่สามารถออกจากบ้านได้รวมถึงบุคคลล้มละลายอันนี้ท่าน ยังไม่ต้องทำอะไรยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยพอให้ขึ้น3เขียวคือจบเรื่องของบัญชีพร้อมเพย์รอฟังข่าวจากกระทรวงการคลังเดี๋ยวผมจะนำมารายงานให้ทราบ นะครับ ทีนี้ทางกระทรวงการคลังได้แจ้งว่าการตรวจสอบผลคุณสมบัติแล้วก็การขออุทธรณ์เนี่ยนะครับ หากตรวจสอบพบว่าไม่ผ่านเกณฑ์คัดกรองนะครับ ทางรัฐมนตรีการคลังเนี่ยมีการสั่งการนะครับให้สำนักงานคลังจังหวัดทุก แห่งทั่วประเทศเปิดให้บริการแก่ผู้ลงทะเบียนที่ต้องการตรวจสอบผลการตรวจสอบคุณสมบัติในวันเสาร์อาทิตย์ด้วยตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมถึง 26 มีนาคม 2566 นะครับเพราะนั้นตั้งแต่วันที่ 11 ที่ผ่านมาถึงวันที่ 26 มีนาคม 66 นั้นกระทรวงการคลัง มีคำสั่งให้สำนักงานคลังจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศเปิดดำเนินการในวันเสาร์อาทิตย์ด้วย นะครับซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยจะช่วยลดความแออัดของพี่น้องประชาชนที่จะต้องเดินทางไปยังธนาคารทั้ง 3 แห่ง นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเดินทางไปตรวจสอบไปติดต่อไปสอบถามหรือไปให้เจ้าหน้าที่ขอคำแนะนำได้ทุกวันนะครับจนถึงวันที่ 26 มีนาคมสำหรับ ของ คลังจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ ต่อไปครับในเรื่องของการ ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ค่าไฟค่าน้ำนะครับวันแรกปัญหาเพียบเลยนะครับผมรับโทรศัพท์มากมายก่ายกองแล้วก็ได้โทรศัพท์เข้าไปสอบถามที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้างการประปาส่วนภูมิภาคบ้างคำตอบที่ได้นะครับเบื้องต้นวันนี้ ยอมรับเลยว่าเว็บล่มนะครับมีปัญหาเป็นระยะระยะแล้วบางช่วงนี่คือไม่สามารถดำเนินการใดๆได้บางช่วงก็มีการประมวลผลไม่เรียบร้อยหรืออาจจะมีการประมวลผลผิดโดยบอกว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จบ้างละอะไรบ้างละนะครับ ผมต้องแจ้งแบบนี้ครับเท่าที่ผมได้โทรศัพท์คุยกับเจ้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคำแนะนำที่ได้มาคือวันนี้วันแรกเนาะให้ท่านผู้ชมเว้นระยะ ก็ให้ไปลองเข้าลงทะเบียนใหม่ภายหลังซึ่งการลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟนั้นเนี่ย เขาสามารถลงทะเบียนได้ทุกวันไม่มีจำกัด แล้วก็ลงทะเบียนได้ผ่านเว็บไซต์ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วที่สำคัญ ไม่จำเป็นต้องลงวันนี้เพราะลงไปแล้วเนี่ยมันเกิดความผิดพลาดหลายท่านบอกว่า ลงทะเบียนไปแล้วระบบมันแจ้งขึ้นว่าหมายเลขบัตรเป็นตัวประชาชนนี้มีผู้ใช้ลงทะเบียนแล้วเท่าที่ผมได้คุยกับ ท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ได้สนทนากับเจ้าที่การไฟฟ้าคำตอบ มันมีอยู่2ทิศทางคือ1เรื่องของระบบที่มันยังเป็นวันแรกคนเข้าใช้งานเป็นล้านก็เลยทำให้ระบบมันรวนกับ2พอระบบมันยังประมวลผลไม่เรียบร้อยเนี่ยมันทำให้บางท่านนะครับบางท่านที่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์บัตรเก่าหรือเลขบิลค่าไฟบิลค่าน้ำที่ท่านเคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการเก่าซึ่งมันจะสิ้นสุดในวันที่31มีนาคม66นี้ มันก็เลยทำให้ระบบ ตอนลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์บัตรใหม่เนี่ยมันเลยขึ้นว่ามีผู้ลงทะเบียนไปแล้ว ในกรณีนี้อาจจะเป็นไปได้ที่ระบบการประมวลผลของการไฟฟ้าการประปาเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ ผมก็คงจะแนะนำได้เหมือนที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าแนะนำว่าให้เว้นระยะนะครับไปลงทะเบียนวันหลัง ซึ่งการรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟนะครับถ้าใครอยากจะเริ่มรับสิทธิ์ในรอบบิลเดือนเมษายนท่านต้องลงทะเบียนให้ทันวันและเวลาที่ การไฟฟ้าการประปากำหนดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอามาให้ท่านผู้ชมดู อันนี้ก่อน ตามภาพเนี่ยนะครับ ถ้าใครลงทะเบียนทันรอบที่ผมจะแจ้งต่อไปนี้นะครับ แต่ก่อนที่ท่านจะไปลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟอันดับแรกเลยท่านต้อง ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่และ สถานะของท่านก็ต้องขึ้นมา3เขียวแบบนี้ นะครับสถานะของท่านต้องขึ้นมา3เขียวแบบนี้ท่านจึงจะไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟได้ นะครับ หลังจากนั้นเมื่อขึ้น3เขียวเมื่อท่านเข้าไปลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ให้ท่านยึดตามนี้นะครับเอาดูการไฟฟ้าก่อน การไฟฟ้าเนี่ยท่านผู้ชมสามารถลงทะเบียนนะครับเอาการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ท่านสามารถลงทะเบียนได้จนถึง8เมษายนนะครับถ้าลงทะเบียนสำเร็จนะลงทะเบียนสำเร็จภายใน8เมษายนเวลา 17 นาฬิกา ส่วนของกิจการไฟฟ้าของกองทัพเรือถ้าท่านลงทะเบียนสำเร็จภายใน20เมษายน66เวลา 17 นาฬิกาสังเกตเห็นไหมครับว่ากิจการกองทัพเรือเนี่ย ใครที่ใช้ไฟของกิจการกองทัพเรืออยู่เนี่ยท่านสามารถลงทะเบียนได้จนถึง20เมษายนเลยไม่ต้องรีบก็ได้ ส่วนการไฟฟ้านครหลวงกับภูมิภาคลงได้จนถึง8เมษายนเวลา 17 นาฬิกาเหมือนกันสำหรับเรื่องของไฟ ส่วนเรื่องของน้ำการประปาส่วนการประปานครหลวงกับการประปาส่วนภูมิภาค ท่านสามารถลงได้จนถึง25มีนาคม2566เวลา 17 นาฬิกา ใครที่ลงทะเบียนนะครับตามวันและเวลาที่ผมขีดเส้นใต้สีแดงเอาไว้เนี่ยท่านจะเริ่ม ได้รับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟในเดือนในรอบบิลของเดือนเมษายนนะครับนี่บรรทัดสุดท้ายขีดเส้นใต้สีเขียวเอาไว้ นะครับจะได้รับสิทธิ์เดือนแรกคือใบแจ้งค่าหนี้ นะครับ ค่าบริการเดือนเมษายน 2566 แต่ถ้าเกิดหลังจากนี้นะครับ หลังจากนี้ท่านผู้ชมก็จะต้อง ถามว่าลงทะเบียนได้ไหมมันก็ลงทะเบียนได้ครับ โดยนี่ครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายหลังวันและเวลาดังกล่าวก็คือภายหลังจากภาพเมื่อกี้ นะครับเมื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้ากับการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำเร็จภายในวันที่8เวลา 17 นาฬิกาของแต่ละเดือนนะครับหรือลงทะเบียนกับ กิจการ ไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือหรือกทร นะครับสำเร็จภายในวันที่20เวลา 17 นาฬิกาของแต่ละเดือนนะครับส่วนค่าน้ำการประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาคนะครับลงทะเบียนสำเร็จภายในวันที่25เวลา 17 นาฬิกาของแต่ละเดือนท่านก็จะสามารถเริ่มได้รับสิทธิ์เนี่ย ในใบแจ้งหนี้ค่าบริการในเดือนถัดไปแต่จะไม่ได้สิทธิ์ย้อนหลัง เห็นไหมครับรอบแรกคือเดือนรอบบิลเดือนเมษาถูกไหมถ้าท่านลงไม่ทันไอ้ภาพแรกเมื่อกี้ท่านก็ต้องมาไล่วันและเวลาซึ่งวันและเวลาเขาจะบอกเอาไว้เลยเพียงแต่ว่ามันจะเป็นเดือนไหนเท่านั้นเอง นะครับผมอันนี้คือ รอบของการลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องรีบ เข้าไปทำให้เว็บมันล่มแล้วก็เกิดปัญหาการประมวลผลการแจ้งผลที่ไม่ตรงตามความเป็นจริง และที่สำคัญผมอยากจะบอกหลายท่านถามเข้ามาว่าแล้วลงทะเบียนค่าไฟเนี่ย ลงทะเบียนครั้งเดียวแล้วใช้ได้ตลอดเลยไหมก็ต้องตอบว่าท่านลงทะเบียนครั้งเดียวนะครับถ้าลงทะเบียนสำเร็จท่านสามารถรับสิทธิ์ไปตลอดตราบใดที่ท่านยัง ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ โอเคไหมครับตราบใดที่ท่านยังได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ท่านก็สามารถได้รับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟและ ตราบใดที่ท่านยังใช้ไฟใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์นะครับค่าไฟ ท่านจะต้องใช้ไม่เกิน315บาทครับถ้าท่านใช้เกิน315บาทปุ๊บนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่ารัฐจะไม่ช่วย ท่านต้องจ่ายเองทุกบาทเช่นท่าน ใช้316บาทนะไม่ต้องคิดเป็นหน่วยนะครับค่าไฟเนี่ยเอาเลยถ้าท่านใช้ไฟไม่เกิน316บาท ขออภัยถ้าท่านใช้ไฟไม่เกิน315บาท กระทรวงการคลังจะจ่ายตรงให้กับการไฟฟ้าเลย ยอดบิลแจ้งค่าไฟมาก็จะเป็น0บาทท่านก็ไม่ต้องทำอะไรครับก็เหมือนกับใช้ไฟฟรี แต่ถ้าท่านใช้ไฟตั้งแต่316บาทหรือจะบอกว่าตั้งแต่315บาท50สตางค์ผมยกเป็นเศษเลย อันเนี้ยจะไม่ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือนะครับท่านต้องจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์ นี่คือหลักเกณฑ์ครับ ส่วนค่าน้ำลิมิตสูงสุดท่านสามารถใช้น้ำได้ถึง315บาทเหมือนกัน นะครับแต่ค่าน้ำของการประปานครหลวงกับการประปาส่วนภูมิภาคนั้นกระทรวงการคลังจะจ่ายให้สูงสุดแค่100บาท เช่น ถ้าท่านผู้ชมใช้น้ำ315บาท กระทรวงการคลังก็จะจ่ายค่าน้ำให้ท่านผู้ชมเนี่ย100บาท ส่วนที่เหลือท่านผู้ชมก็ต้องไปจ่ายเพิ่มเองแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าท่านผู้ชมใช้น้ำไม่ถึง100บาทเช่นจ่ายน้ำแค่80บาทขออภัยใช้น้ำแค่80บาท กระทรวงการคลังก็จะจ่ายตรงให้กับการประปา80บาท บิลค่าน้ำเดือนนั้นท่านผู้ชมก็จะมาเป็นศูนย์ก็คือไม่ต้องเสีย นี่คือค่าน้ำ ทีนี้ในเรื่องของการลงทะเบียน ผมเคยโทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าที่การไฟฟ้าและเจ้าที่การประปานะครับ ผมก็แนะนำไปแล้วในคลิปก่อนหน้านั้นทวนให้อีกรอบหนึ่งท้ายคลิปวันนี้ก็คือว่า สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมคือบัตรประจำตัวประชาชนที่ยืนยันตัวตนในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐก็คือขึ้น3เขียวและบัตรประชาชนใบนั้นแหละ เตรียมเอาไว้ 2 บิลค่าไฟบิลค่าน้ำนะครับของเดือนไหนก็ได้ที่มีเลขนะ แล้วก็ต่อมานะครับ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยควรจะเป็นเบอร์ของคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการเพราะว่าท่านจะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ ท่านใช้สิทธิสวัสดิการลงนะครับไม่ใช่ใช้สิทธิ์เจ้าบ้านไม่ใช่ใช้สิทธิ์ผู้อาศัยแต่ท่านใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐลงขอรับการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟเพราะนั้น แนะนำให้ท่านใช้เบอร์โทรของท่านเพราะในขณะที่ท่านลงทะเบียนมันจะมีให้ ใส่มันจะมีเขาเรียกอะไรเลขรหัส OTP เด้งเข้ามาถ้าท่านไปใช้เบอร์คนอื่นใช้เครื่องอื่นมันก็เด้งไปคนอื่นอันตรายนะครับเรื่องของรหัส OTP นะ เสร็จแล้ว ก็ดำเนินการเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการประปาส่วนภูมิภาคนะครับสามารถเข้าไปกดได้หรือท่านจะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus ในการเช็คสิทธิ์ตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆก็ได้เช่นเดียวกัน หลังจากท่านลงทะเบียนค่าไฟค่าน้ำไปแล้วเนี่ยนะครับท่านต้องเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ในเว็บนั่นแหละมันจะมีเมนูให้ตรวจสอบอยู่ ถ้าขึ้นว่าลงทะเบียนสำเร็จก็คือจบนะที่เหลือก็รอรับสิทธิ์อย่างเดียว นะครับผมอันนี้น่าจะครบถ้วนนะอ่ะอีกประเด็นหนึ่งยังไม่ครบถ้วน ค่าน้ำ จะต่างจากค่าไฟตรงที่ว่าค่าน้ำเนี่ยท่านจะต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านด้วย นะครับท่านจะต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านด้วยท่านจึงจะสามารถลงทะเบียนขอรับสิทธิ์สวัสดิการค่าน้ำได้สำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแต่ค่าไฟเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านก็ลงได้นะครับโดยให้ยึดหลักเกณฑ์1ครัวเรือนต่อ1สิทธิ์เท่านั้นนะครับไม่สามารถลงซ้ำซ้อนได้ อ่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารมาตรการวันนี้ที่เอามาเน้นย้ำรายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบเพิ่มเติมจากวันก่อนๆส่วนข่าวสารกลุ่มอื่นๆก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับไม่ต้องน้อยใจเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทยอยนะครับทยอยไล่เก็บถ้ามีประเด็นอะไรสำคัญ ออกมาจากภาครัฐก็จะรายงานเพิ่มเติมให้ส่วนช่วงนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีปัญหามากหน่อยก็จะรายงานเยอะกว่าเพื่อนหน่อยเน้นย้ำมากกว่าเพื่อนหน่อยกลุ่มอื่นๆก็ไม่ต้องน้อยใจโชคดีมีความสุขทุกท่านครับปลอดโรคปลอดภัยรวยๆเฮงๆรวยทั่วหน้าครับเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time สวัสดีครับ มานี่